สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนหนูกร Channel จ้า ขึ้นมาพอกันคือเก่าพี่พี่น้องมื้อนี้ขึ้นภูเขาป่าคือเก่าละมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่สิบพฤศจิกายนเด้อพี่น้องหกสี่เมื่อวานนี้วันที่เก้าเนาะพี่น้องบอกผิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจำมือผิดก็ได้ พี่กัดเฮากับผู้พระรามสูงคือเก่าอยู่นะจ้าขึ้นมานี่ อันอำเภอนาจุรวยจังหวัดอุบลนี่เนาะจ้า ว่าพี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งเขาป่า เขาสิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้ขึ้นกับปลายฤดูเด้อเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะมันสิมีหยังออกแน่หมู่บ้านเฮาก็ได้พอได้แกงอยู่พี่น้องไปไปปลานำกันพี่น้อง ซื้อเสียมมาพร้อม ดอกเลี้ยงแห้งมันจ้างามเลยพี่น้อง เฮ็ดข้าวดินจ้า ดอกที่สองจ้าโอ้ยบ่ได้พี่น้องดอกสองก็ได้ขอโทษด้วยพี่น้องเลย พี่น้องคะอุบกบด้วยจ้า ดอกงามๆด้วยพี่น้องเลย ดอกนี้ก็งามพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆด้วยพี่น้องเลย จูมเลย แต่ดอกงามๆด้วยพี่น้อง เฮ็ดนาแดงจ้า อีกดอกหนึ่งจ้าเห็ดแดง เห็ดกอแดงจ้า ใส่ได้อยู่พี่น้องแข็งดีอยู่ เห็ดหนานวลจ้า งามเลยจ้า เห็ดหนาแดงจ้าพี่น้องโอ้ย จับแห้งอะไรด้วยพี่น้องเลย ดอกหนึ่ง หานวลจ้า มาพี่น้อง พอให้น้ำอ้อยแล้วจ้า ให้เพิ่งน้ำอ้อย ที่ดอกพี่น้องที่นี่ เก็บตัวได้ก่อนตัวนี้บ่ ดอกงามๆเลยจ้า ดอกงามสิพี่น้อง สวยเลยจ้ะ เพิ่งเลือดจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า เป็นหนานวลพี่น้อง ได้อยู่ แข็งดีอยู่ พอเห็ดละโงกพี่น้อง บานอยู่แต่ว่ายังแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย ตุปุตินี่ดอกงามแฮง ติเตี่ยซะ ตุปุอยู่ เลือดขาไล่จ้า งามเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง ไก่กันนี่จ้างามๆเอาตกมือขอโทษด้วยพี่น้อง เลือดหนาแดงพี่น้อง ดอกงอกบานพี่น้องเอ้ย มาเมื่อวานนี่พี่น้องเมื่อวานก็มานี่แหละ อันบ่เห็น หลงออกพี่น้อง ยังแข็งดีอยู่จ้า แข็งแข็งอยู่ เฮ็ดนาเลยพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศในป่า บ่ค่อยมีคนขึ้นมาหาหรอกพี่น้องช่วงนี้ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะพี่น้อง เฮ็ดกะออกห่างๆ คนก็บ่ค่อยขึ้นมาหลาย นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศในป่า บรรยากาศก็มามื้อนี้ลูกสาวก็มา หาขุดขี้ปมได้บรรยากาศก็ได้ หาลองหาขี้ปม หาขุดขี้ปมพร้อมพี่น้อง หาเฮ็ดพร้อม พญาคอน พญาคอนบ่ได้มาหลายมื้อละบ่สำบายพี่น้อง กำลังได้มา พี่น้องเอ้ยบรรยากาศในป่า เห็นบ่ล่ะ คุณอยู่คุณ อ่าคนที่ปมพี่น้องเอ้ยเมื่อ ก็ได้ปนแดง มากินห้าอยากสันพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดน้ำคนที่ปมพร้อม สุกน้ำอ้อยจ้า เห็ดหนานวลพี่น้อง ได้บ่ น้ำอ้อยจ้า เก็บเห็ดข้าวดินนี่พี่น้องบ้าน ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดข้าวดินจ้า ได้บ่ตัวนี้โอ้ ฟองเหยียบพี่น้องเท่าไหร่หรอก ดอกงามเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกสวยๆเลยพี่น้อง พี่น้องนี่ล่ะได้ซ้ำเนี่ยจ้า หาใหม่พี่น้อง ได้บ่ โอ้ยได้เลย บ่ได้ปานใดบ่เอาดอกเนาะ พอเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดเขาดินแล้วมาเฮ็ดเก็บเห็ดเผืองจ้า เผืองน้ำอ้อยสองดอกงามๆจ้า อ้อยเลยจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้า เดี๋ยวงามนี่ เห็ดเผืองขาวพี่น้อง เห็ดเผืองขาวพี่น้อง มีคนไปเก็บบ่หนอ จุ่มเห็ดดินพี่น้อง ดอกหนึง นั่งจุ่มๆเลยจ้ะ เอาไว้กับบ่ยังคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เสียงดีอยู่ ดียังตัวนี้ ดอกหนึ่ง ดอกแข็งดีแห้งพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง งามดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องมาสรุปเฮ็ดจ้า ได้อยู่จ้าพี่น้อง เฮ็ดซ้ำปะปีเฮ็ดน้ำพี่น้องเฮ็ดร่วมนะพี่น้องเฮ็ดดินเฮ็ดเผิงเนี่ยพี่น้อง ไปแกงอยู่จ้าสิลงเมื่อเลยจ้าพี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้อง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณพี่น้องที่มา คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทุก คลิป ขอบคุณหลายๆจ้า